ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ เมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้พูดถึงพระกริ่งนเรศวรเพชรกลับที่จัดสร้างโดยกองทัพภาคที่สามจังหวัดพิษณุโลก พอมา อี พี นี้ค่ะ เรามีพระกริ่งนเรศวรเพชรกลับรุ่นอัศวิน จัดสร้างโดยตำรวจพลร่มค่ายนเรศวร จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะพระกริ่งนเรศวรเพชรกลับรุ่นอัศวิน จัดสร้างโดยตำรวจพลร่มค่ายนเรศวร องค์นี้นะคะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ เป็นเนื้อปอกลูกปืนกะใหล่ทองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นพระกริ่งรุ่นแรกของวัดห้วยมงคล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พิธีเข้มขลังมวลสารศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานจิตครบไตรมาสพลตำรวจเอกอัครพลวริศเจริญ ผู้กำกับการกองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ท่านกล่าวว่า ตำรวจพลร่มหน่วยรบพิเศษ ถือว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิของพระอาจารย์ไพโรจน์ เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เพราะว่าวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีของตำรวจพลร่มหน่วยรบพิเศษโดยได้มีความคุ้นเคยกับท่านเมื่อครั้งที่ท่านเดินธุดงค์อยู่ในบริเวณป่าละอูค่ะ ด้วยความห่วงใยท่านจึงดำริให้ตำรวจพลร่มช่วยกันเก็บรวบรวมปลอกกระสุนปืน จากนั้นนำไปหลอมรวมกับมวลสารศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นอีกเก้าชนิดค่ะ อันได้แก่ หนึ่ง ประคำแร่มงคลร้อยแปด สอง ชนวนหล่อหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่สาม เหรียญคณาจารย์ยุคเก่าที่มีชื่อเสียงทางพุทธคุณหลากหลายชนิด สี่ โลหะมงคลตามสูตรโบราณ เก้า ชนิด รวมทั้งเหล็กน้ำพีบริสุทธิ์จากแหล่งทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ห้า อาวุธปืนโบราณ หก กระสุนปืนเก่า เจ็ด เครื่องหมายราชอิสริยาภรณ์และตราแผ่นดินที่เป็นโลหะ แปด เหล็กไหลจากถ้ำวิปัสสนาที่เชื่อว่าได้รับกระแสจิตความศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิอาจารย์ที่ธุดงค์เข้าไปปฏิบัติธรรมในถ้ำนั้น และเก้านะคะก็คือแผ่นจานอักขระจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ แล้วนำไปหล่อในแบบพิมพ์พระกริ่งที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษค่ะ โดยใช้พระกริ่งนเรศวรเพชรกลับของวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งมีเอกลักษณ์สวยงามมากเป็นต้นแบบค่ะ และรุ่นนี้นะคะก็สร้างขึ้นสำหรับตำรวจพลร่ม ค่ายนเรศวร อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ที่ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภาคใต้ จึงเรียกว่า พระกริ่งนเรศวรเพชรกลับ รุ่นอัศวิน ตามนามเรียกขานของหน่วยรบพิเศษตำรวจพลร่ม ค่ายนเรศวรค่ะ และจากประสบการณ์ของตำรวจพลร่มหลายนาย ที่เดินทางไปทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ มีความเชื่อว่า พระกริ่งนเรศวรรุ่นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์จริง ช่วยให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดี บางคนครอบครัวเดือดร้อนที่ต้องลงไปทำงานภาคใต้ แต่พอลงไปแล้วได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงและค่าเสี่ยงภัย ใช้หนี้สินได้หมดหายเดือดร้อนค่ะ บางคนไปทำงานภาคใต้แล้ว ซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ ซื้อบ้านหลังใหม่ได้ก็มีค่ะ เรามาชมใต้ฐานพระกิ่งกันนะคะ สำหรับใต้ฐานนะคะจะมีรูปพระนเรศวรทรงม้าศึก และเครื่องหมายเชิดชูเกียรตินักโดดร่ม และหมายเลขกำกับค่ะ และที่สำคัญนะคะ พระกริ่งนเรศวรเพชรกลับ เนื้อปอกกระสุนลูกปืนกะไหล่ทองที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ จัดสร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพระกริ่งนเรศวรเพชรกลับ รุ่นอัศวิน ของตำรวจพลร่ม ค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อปอกลูกปืนกะไหล่ทอง ซึ่งถือว่าเป็นพระกริ่งรุ่นแรกของวัดห้วยมงคล แคล้วคลาด ปลอดภัย ช่วยให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดี ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งซับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ และฝากกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ